สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะมาพาชมนะครับธุรกิจของบริษัท Super Central Gas นะครับว่าเรามีธุรกิจอะไรบ้างนะครับและในปีนี้เนี่ยเรามีธุรกิจตัวไหนที่เป็นตัวใหม่ของเราบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มเชิญชมกันได้เลยครับ เราจะบริษัทนะครับ Super Central Gas เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายตู้น้ำมัน TATSUNO อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จะมีตัวตู้จ่ายนะครับแสดงให้เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นตัวตู้จ่าย Sunny Celeste นะครับที่เป็นตัวโมเดลล่าสุดที่เราทำการ อ่า launch ออกมาในเมื่อต้นปี สองพันสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถัดมาก็จะเป็นตู้ตู้จ่าย แอล พี จี นะครับแล้วก็จะเป็นตู้จ่ายน้ำมันอ่า Sunny จี ทู นะครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งสินค้าและบริการของเรานะครับ ก็คือท่อน้ำมันใต้ดินนะครับ โดยที่ท่อของเราเนี่ยจะเป็นแบรนด์ FranklinFuelingSystem นะครับ จากประเทศเยอรมนี โดยที่จะมีตั้งแต่ท่อชั้นเดียวนะครับ ไปจนถึงท่อสองชั้น แล้วก็จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่ง นิ้วนะครับ ไปจนถึง สี่ นิ้วเลยนะครับ คุณสมบัติหลักๆของท่อเราเลยนะครับ อย่างแรกก็คือผ่านมาตรฐาน อี เอ็น หนึ่งสี่หนึ่งสองห้า นะครับ ที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับ อย่างที่สองก็คือมีความแข็งแรงทนทานนะครับ และสามารถฝังกลบดินได้โดยที่ไม่ต้องมีรางคอนกรีตรองรับเลยนะครับ อ่ะและการให้บริการของบริษัทเรานะครับ ก็จะให้บริการอย่างครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่ การให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจนะครับ งานดีไซน์ท่อน้ำมันนะครับ รวมไปถึงงานก่อสร้าง งานออกแบบระบบนะครับ ตลอดจนการบริการหลังการขายเลยครับผม
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเรา ISTOBAL เครื่องล้างรถอัตโนมัตินำเข้าจากประเทศสเปน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้วยระบบการล้างแรงดันสูงทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม มาพร้อมกับภาพลักษณ์สุดเท่ล้ำทันสมัย เหมาะกับทุกธุรกิจของคุณ เช่นธุรกิจคาร์แคร์ สถานีให้บริการน้ำมัน ควบคุมการล้างต่อเนื่องเพียงปุ่มสัมผัส ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ หากใครที่สนใจร่วมลงทุนนะคะ แล้วก็มีธุรกิจล้างรถอัตโนมัติ Quick Wash ค่ะ เปิดขายแฟรนไชส์อยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ Facebook Quick Wash Thailand ค่ะ
ต่อมานะครับจะมาแนะนำสินค้าและบริการตัวใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือ AdvanceSolarSolution นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของระบบโซลาร์เซลล์ครับผม การบริการของเรานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การสำรวจ การออกแบบ จนไปถึงการคำนวณระยะคืนทุนครับ มีบริการติดตั้งโซลาร์เซลล์รวมไปถึงการขออนุญาตจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ นอกจากนี้เรายังมีบริการในด้านหลังการขายครับ ในการดูแลรักษาระบบให้ด้วย จุดเด่นของระบบเรานะครับ คือตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ คือมีประสิทธิภาพในการแปลงไฟที่สูง เพราะว่าเรามีการแปลงไฟกันแบบแผงต่อแผงเลยครับ และที่สำคัญนะครับคือตัวระบบเนี่ยมีความปลอดภัยที่สูงมาก สามารถติดตั้งในสถานที่ที่ไวไฟได้ครับแบรนด์ไมโครอินเวอร์เตอร์ที่เราได้เลือกมาให้กับลูกค้านะครับ ก็คือแบรนด์ Enphase เหตุผลที่เราได้เลือกแบรนด์ Enphase มาให้ลูกค้า เพราะเป็นแบรนด์ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา ได้รับรองมาตรฐานระดับโลก แล้วก็มีการติดตั้งไปแล้วหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วยครับ และสำหรับใครที่สนใจระบบโซลาร์เซลล์ของบริษัทเรานะครับ ผมสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Super Central Gas นะครับซึ่งทางบริษัทเราเองเนี่ยก็ให้บริการครบวงจรนะครับตั้งแต่การให้คำปรึกษาการลงทุนนะครับการขอแบบออกแบบขอแบบอนุญาตต่างๆนะครับการก่อสร้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คืองานบริการหลังการขายนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ด้านล่างนะครับหรือว่าสามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ